สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บค่ะ เรียนผู้ช่วยพยาบาลที่โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลค่ะ ปัจจุบันทำงานที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีค่ะ แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินค่ะ
ทำยังไงดีน้า ไม่มีที่เรียน
ไม่มีทุนทำไงดีวะ เออไม่มีพื้นฐานเหมือนกันว่ะ
ไม่มีทุนเรียนได้ไหม เรียนได้เพราะเรามีทุนเรียนฟรีให้ ไม่ต้องดูเกรด ไม่ต้องทำพอร์ต และขอแค่ให้เรามีใจรักทางการพยาบาล หลักสูตรฟรีผู้ช่วยพยาบาล สิทธิพิเศษสำหรับนักเรียนที่สมัครวันนี้ สวัสดิการฟรีครบทุกรายการ โอกาสสุดท้ายสมัครก่อนใครเพียง สิบ ทุนเท่านั้น มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ การงานมั่นคง อนาคตสดใสก้าวไกลสู่สากล